สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆนะครับทุกท่านนะครับผมคลิปนี้ก็มาเจอกันนะครับเช่นเคยนะครับกับสามลาวก่อนรอบดึกนะครับผมก็จะเป็นนะครับลาวสามัคคีลาวสามัคคี vip แล้วก็ลาว vip นะครับ ก่อนไปรับชมแนวทางนะครับฝากคำเตือนทุกท่านนะครับแนวทางตัวเลขทำจากสูตรคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับพี่ๆเสียงอาจจะให้หายหรือว่าเสียงเบายังไงผมต้องขอโทษด้วยนะครับพี่ๆเพราะว่า เหมือนจะเป็นหวัดเนาะเสียงแหบๆไม่หายนะครับก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ ลาวสามัคคีเมื่อวานนี้ให้สามกับเจ็ดนะครับผลที่ออกหนึ่งห้าเจ็ดกับสองหนึ่งนะครับของเรา เน้นเจ็ดหนึ่งเนาะเขาแยกกันอยู่นะครับ สามไม่มาเนาะใครเอาเจ็ดไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่ห้าเจ็ด ลาวสามัคคี vip ให้เจ็ดกับสามผลที่ออกศูนย์เก้าสามกับแปดศูนย์เน้นสามแปดมาเก้าสามนะครับใครรูดที่สามนะครับ เข้าไปที่เก้าสาม ลาว vip ให้ศูนย์กับสี่ผลที่ออกสามสองหนึ่งแปดสามอันนี้หลุดไปนะครับ แนวทางสลับกันนะครับพี่เนาะถ้าเกิดในในรอบนี้มาอยู่ตรงนี้ก็จะเข้าแปดศูนย์นะครับถ้าเกิดรอบนี้มาอยู่ฝั่งนี้เข้าแปดสามนะครับน่าเสียดายนะครับเมื่อวานนี้ ส่วนแนวทางวันนี้นะครับผมเดี๋ยวเรามารับชมนะครับก็ขอให้เฮงๆปังๆก็แล้วกันนะครับ สามัคคีนะครับให้ไปที่เลขสองกับเลขหก รูดไปที่เลขสองนะครับ สองห้า สองเจ็ด สองแปด หกหนึ่ง หกห้า หกเจ็ด สามตัวหกสองห้านะครับ ส่วนลาวสามัคคีนะครับผม vip นะครับ ให้ไปที่เลขแปดกับเลขสองนะครับรูดไปที่ เลขแปด แปดสาม แปดห้า แปดเก้า สองศูนย์ สองสาม สองเก้านะครับสามตัวสองแปด สามนะครับ ส่วนลาว vip นะครับผม ลาว vip ได้หก กับศูนย์นะครับ รูดไปที่ เลขหก หกหนึ่ง หกสอง หกแปด ศูนย์หนึ่งศูนย์สองศูนย์แปดนะครับสามตัวศูนย์หก สองนะครับผม สำหรับแนวทางนะครับก็จะประมาณนี้นะครับลาวสามัคคีลาวสามัคคี vip แล้วก็ลาว vip นะครับค่ำคืนนี้ก็ขอให้พี่ๆสมาชิกนะครับทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมแนวทางขอให้โชคดีเฮงๆปังๆนะครับคลิปนี้สวัสดีครับ